ข้าพเจ้านางสาวธีรยาสุทธิปภาหัวหน้าแผนกวิชาการโรงแรมขอนำผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาวิชาการโรงแรมจำนวน สิบห้า คนเข้ารับประกาศนียบัตรดังรายนามต่อไปนี้ นางสาวเกศธิดาถิมานัท นางสาวเกศมณีแสวงบุญ นางสาวณัฐนิชาธงศรี นางสาวนรีการโพธา นางสาวประภักษรชรารัตน์ นายพันธารุจิตนอก นางสาวภัทรพรผลจันทร์ นางสาวภาวินีธุระชัย นางสาวมิ่งขวัญชาลือชัย นางสาวรติรสถิ่นวิชัย นางสาวสศิธรผลนิมิต นางสาวสิริสาบุรณกิติ นางสาวอมิตาสุขปัญญา นางสาวอรพินประหา นางสาวบุษบานาคำแย้